ยวขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับตัวเรือ แต่ว่าความสนใจของเราในไม่ช้าหันเหจากเรือไปยังลูกเรือ ซึ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชายผิวขาวเกือบเท่าพวกเรา พวกเรามองหน้ากันเองไปมาด้วยความประหลาดใจ คิดว่าต้องเข้าใจผิด แต่ว่าไม่ใช่เลย ไม่มีอะไรให้สงสัยกับเรื่องนี้ พวกเขาไม่ขาวนัก แต่ว่าทั้งสองคนในเรือตัดสินใจได้ว่าเป็นคนขาวอย่างเด่นชัด เมื่อเปรียบกับคนพื้นเมืองผิวดำ เป็นคนขาวอย่างเช่น ชาวสเปนหรือชาวอิตาลี เป็นเรื่องจริงที่เห็นได้อย่างชัดเจน และก็เป็นความจริงว่าความลึกลับที่มีอำนาจเหนือพวกเราทั้งปวง เป็นผู้นำพวกเราให้มาพบกับคนน่าอัศจรรย์พวกนี้